องคุลิมานเถระ พระพุทธภาษิต อุสพังปวรังวีรัง มเฮสิงวิชิตาวินัง อเนชังนาห้าตะกังมุทังตมหังบรมิบรามนัง แปลความว่า เราเรียกท่านผู้องอาจ ประเสริฐ กล้าหาญ แสวงหาคุณอันใหญ่ ชนะแล้วไม่หวั่นไหว อาบน้ำแล้ว ผู้รู้ว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความ ผู้องอาจคือไม่ครั่นคราม เป็นเช่นกับโคอุสภอาชาไนย ไม่กลัวแม้แต่ความตาย ข้อว่าประเสริฐคือมีคุณธรรมสูง ข้อว่าแกล้วกล้าคือมีความเพียรในการละความชั่ว มีประการต่างๆ ข้อว่าแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ คือแสวงหากองแห่งคุณ มีศีลขันธ์อันประเสริฐเป็นต้น ข้อว่าชนะแล้ว คือชนะมารทั้งปวง ข้อว่าไม่หวั่นไหว คือไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม ข้อว่าอาบแล้ว อธิบายว่าได้ชำระล้างกิเลสแล้ว ข้อว่าผู้รู้ คือรู้อริยสัจสี่ เรื่องนี้พระทศพลทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเชตวันวิหาร ทรงปรารภพระองคุลิมานเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่ององคุลิมานเถระ ความว่าคราวเมื่อพระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงกระทำอาสทิสถานนั้น ช้างที่เรียบร้อยสำหรับถือฉัตรให้ภิกษุจำนวนห้าร้อยรูปไม่พอ ขาดไปเชือกหนึ่ง มีแต่ช้างดุร้ายไม่อาจให้มาถือฉัตรแก่ภิกษุได้ พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงปรึกษาพระนางมาริกาว่าจะทำอย่างไรดี พระนางมาริกาออกความเห็นว่าให้เอาช้างเชือกที่ดุร้ายนั้นไปให้ถือฉัตรสำหรับพระคุณเจ้าองคุลิมาน เมื่อช้างนั้นเข้าใกล้พระองคุลิมานก็กลายเป็นช้างเรียบร้อยด้วยอานุภาพของท่าน ต่อมาภิกษุทั้งหลายถามท่านว่า ไม่กลัวหรือที่ช้างร้ายมายืนถือฉัตรให้อยู่ใกล้ๆ ท่านตอบว่าไม่กลัว ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่าท่านพูดไม่จริง พูดอวดมรรคผล พระศาสดาทรงทราบแล้วตรัสว่า พระองคุลิมานพูดจริง พระองคุลิมานเป็นผู้องอาจ ย่อมไม่กลัว ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถาว่า อุสพังปะวรังวีรังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น